พอ Mazda BT-50 เนี่ยพอมันใส่ล้อ พอมันโหลดแล้วเนี่ยจะหล่อขนาดไหนเขายกเอกลักษณ์มาจากรถเก๋งขอบตรงนี้จะเป็นแบบสีแบบ glossy หน่อย แล้วก็โลโก้ Mazda ขนาดใหญ่ ก้านจะยกประมาณนี้ซึ่ง offset ต่างๆ ผมว่าอันนี้สวย ตัวมือจับเปิดประตูนะไม่ได้มี keyless นะ ด้านหลังเอาจริง ๆ แล้ว BT50 เนี่ยคือยังมีกลิ่นอายความเป็น D-Max อยู่เยอะพอสมควร เปิดขึ้นมาจะประมาณนี้นะครับไฮไลท์รุ่นนี้ตัวเบาะ Recaro แดชบอร์ดนะครับรุ่นนี้ตัว 679 เนี่ยด้านบนจะเป็นหนังสังเคราะห์ จอกลางยังไม่มีมาให้ยังเป็นวิทยุแบบนี้ รุ่นนี้คุณผู้ชมจะเป็นเกียร์ manual นะเป็นตัวเกียร์ manual 6 speed คุณผู้ชม มีตัว Fox ด้วย ไปดูกันดีกว่าว่ารุ่นนี้มีความน่าสนใจขนาดไหน โอ้โห แต่ง clean clean สายรถกระบะเนี่ย น่าจะชอบกันไม่มากก็น้อย ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชม Mazda BT 50 นะครับ แต่พิเศษนิดนึงตรงที่ทาง Mazda Sale ประเทศไทยนะครับนำตัวนี้มาแต่งพิเศษนะโชว์ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 นะครับ จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแต่งขายนะ แต่งโชว์ให้ดูว่าเจ้า BT 50 เนี่ยพอมันแต่งแบบสายสปอร์ต สายแบบซิ่งอย่างเงี้ยจับโหลดจับอะไรอย่างเงี้ยจะรูปลักษณ์ออกมาแบบไหน ซึ่งอย่างที่เห็นเลย นี่หล่อแบบ clean clean นะครับคือเส้นสายไม่ต้องเยอะ ด้านหน้าเนี่ยยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Mazda ยังมีโคโดยังมีอะไรต่างๆมา แล้วก็ความน่าสนใจตรงที่หลาย ๆ part หลาย ๆ option นะครับคือของแต่งแพงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวล้อตัวช่วงล่าง Fox นะครับแล้วก็ภายในเนี่ยเป็นเบาะของ Recaro ด้วยนะครับทีนี้คุณผู้ชมคงอยากทราบสิว่า detail รายละเอียดคันจริงเป็นไงนะครับแอบบอกก่อนนิดนึงนะครับรุ่นนี้เขาตกแต่งบนตัว Mazda BT-50 นะครับ 1.9C หรือรุ่นกระเถิบขึ้นมาจากตัวเริ่มต้นนะครับราคาค่าตัวรถ standard นะ 679,000 บาท แต่ของแต่งเนี่ยน่าจะหลายแสนอยู่นะครับไปดูกันดีกว่าว่ารุ่นนี้มีความน่าสนใจขนาดไหน น่าจะถูกใจสายปิกอัพซิ่งไม่มากก็น้อยนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เคียงคู่สู้กับคุณทุกวัน
ชีวิตต้องขับเคลื่อน เรื่องอร่อยเข้มข้น ก็ต้องยกให้ซุปเปอร์กาแฟรสเข้มข้น
อย่าลืมไปอุดหนุนเขาด้วยของเขาดีจริงๆนะครับฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม นี่คุณผู้ชมภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับบูธ Mazda นี่นอกจากจะมีการนำเสนอนะครับตัว BT 50 นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆนะครับรุ่นอื่นก็มีนะ แต่ด้านข้างของบูธเนี่ยจะมีการนำรถยนต์นะครับที่เป็น BT 50 ตัวรองจากเริ่มต้นเนี่ยมาแต่งพิเศษนะเดี๋ยวจะพาชมรอบคันกันว่าเฮ้ยพอ Mazda BT 50 เนี่ยมันแต่งพอมันใส่ล้อพอมันโหลดแล้วเนี่ยจะหล่อขนาดไหนจริงๆเนี่ยเห็นแค่เนี่ยผมว่าเอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าสไตล์ของ Mazda เขาจะเน้นแบบ clean clean นะคะแล้วก็ในส่วนของล้อเนี่ยมีความพิเศษนิดหนึ่งตรงที่ตัว offset ต่างๆนะหล่อแล้วก็ภายในเนี่ยคันนี้เปลี่ยนเบาะนะครับเป็น RECARO นะซึ่งถ้าเกิดเป็นของแท้เนี่ยเบาะรวมรางเนี่ยผมบอกเลยหลักแสนนะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันกันว่าพอเจ้า BT50 นะใส่ล้อกับโหลดเนี่ยทรงเป็นไงนะครับคันนี้มีการติดสติกเกอร์ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วรุ่นของคันนี้ถ้าเป็นรถ standard เนี่ย679,000 บาท เป็นรุ่นรองจากเริ่มต้นนะในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะครับอันนี้คือตัว Mazda BT-50 ตัวใหม่ที่เขายกเอกลักษณ์มาจากรถเก๋งนะครับคือโคโดดีไซน์นั่นแหละแล้วก็กรอบต่างๆเนี่ยจะมีเป็นริ้วอย่างนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะอันนี้คือสวยงามแบบนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของความเป็นโคโด ชิ้นที่เป็นโครเมียมตรงนี้นะครับลากยาวมา จริงๆคือรุ่นนี้คือใช้แพลตฟอร์มแชร์กันกับตัว D-Max นะครับแต่ ภายนอกเนี่ยด้านหน้าเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะครับอันนี้คือรุ่นรองจากเริ่มต้นนะอาจจะดูแบบล้นๆไปบ้างแต่คุณไปตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับถัดมาตรงนี้คุณผู้ชม ขอบตรงนี้จะเป็นแบบสีแบบ glossy หน่อยเป็นสีดำๆเงาๆนะครับแล้วก็โลโก้ Mazda ขนาดใหญ่นะครับส่วนตัวโคโดตรงเนี้ยลากยาวมาเชื่อมกัน รุ่นนี้มีการแต่งพิเศษตรงที่ขอบด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชม นะจะเป็นในส่วนของพวกไฟเลี้ยวไฟต่างๆแล้วก็ด้านล่างเนี่ยอันนี้คือผมบอกเลยว่าจ่าชอบแน่นอนนะครับไฟจะเป็นสีเหลืองซึ่งสายซิ่งเขาชอบกันนะแต่เราจริงๆคืออย่าใช้เลยคุณผู้ชมนะครับมันแยงตาชาวบ้านเขาแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยแต่เนี้ยเขาแต่งให้ดูหล่อๆให้เป็นตามสไตล์แบบรถปิกอัพซิ่งนะครับกรอบกันชนด้านหน้าทั้งหมดจะเป็นทั้งชิ้นแบบนี้เลยของ BT50 นะจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดมองแค่เนี้ย เหมือนรถเก๋ง Mazda ใช่ไหมเหมือนรถเก๋ง Mazda เลยมาดูในส่วนของฝากระโปรงกันต่อนะครับจะมีเหลี่ยมสันยกขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือเอกลักษณ์ Mazda นะมีเส้นต่างๆลงมาแล้วก็คันนี้นะครับทาง Mazda นะประเทศไทยเนี่ยเขาแต่งโชว์ไงตัวล้อผมว่าล้อสวย นะครับเป็นล้อที่รัดด้วยยางมิชลินนะครับ Pilot Sport 4ด้วยโอ้โหคือยางซีรีส์นี่แบบรถสปอร์ตเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวล้อนะล้อขนาด20 นิ้วรัดด้วยยาง 24540 ZR 20 ดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ตัวลวดลายของล้ออันนี้ก็แต่งพิเศษ BT50 นะครับล้อเป็นของ Bison Forge ด้วย นี่ก้านจะยกประมาณนี้ซึ่งออฟเซ็ตต่างๆผมว่าอันนี้สวยนะออฟเซ็ตสวยเลยซึ่งเนี่ยพอมันอยู่กับตัวเนี้ย มันจะล้นมานิดๆนะครับอันนี้คือไม่ได้ล้นจนน่าเกลียดเกินไปนะครับคือบางคันที่แต่งโอ้โหยื่นออกมาจนแบบน่าเกลียดนะครับแต่คันนี้คือกำลังดีนะรุ่นนี้มีการติดตัวสติกเกอร์ของ BT50 มาด้วยนะฮะ นี่ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมว่าอยากได้สติกเกอร์หรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าติดไปมันจะมีเส้นเพิ่มเติมเข้ามาตรงขอบต่างๆนะครับรุ่นนี้ตัวรองจากเริ่มต้นนะครับเสาอากาศก็จะเป็นก้านสั้นแบบนี้ จริงๆคือ standard ของรถแหละแล้วก็ฝานะครับตัวหลังคาเนี่ย จะเป็นริ้วแบบนี้นะครับซึ่งกรอบต่างๆรุ่นนี้ยังไม่ได้มีการตกแต่งโครเมียมแต่อย่างใดนะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นรุ่นรองจากเริ่มต้นนะครับถัดมาฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถตรงนี้จะเป็นสีดำด้านแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็ในส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นเซาะร่องขึ้นมานะครับเป็นแบบ3มิตินิดนึง นี่เพิ่มเติมความสปอร์ตนะแล้วก็ตัวมือจับเปิดประตูนะครับยังไม่ได้มี keyless นะอันนี้คือแบบล้นๆแบบนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถซึ่งคุณสามารถไข จากตรงนี้ได้ และก็นี้คือ standard จากโรงงานนะครับ 679,000 บาท แต่นี่เขาแต่งโชว์นะ ทาง Mazda เขาแต่งโชว์ไม่ว่าจะเป็นตัวโหลดตัวล้อนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยแอบให้ดูนิดนึง มีการติดตั้งเบาะ Recaro นะ เดี๋ยวพาชมในลำดับถัดไปจะพาชมว่าพอแต่งแล้วเป็นไง BT 50เนี่ยผมว่าแต่งแล้วมันคนละลุคกับตัว D-Max เลยนะ เพราะว่าคันนี้มันจะมีความเป็นเก๋งเยอะกว่านะครับในส่วนของ ด้านหลังนะไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยนะครับมีตัวไล่ฝ้ามาให้ อันนี้มีสติกเกอร์ Recaro นะครับส่วนฝาท้ายตรงนี้ความเป็นตัวนะตัวตอนเดี่ยวแบบนี้นะก็จะมีที่เก็บสัมภาระเยอะนิดหนึ่งยาวแบบนี้เลยนะด้านหลังคุณผู้ชมรุ่นนี้ตัวล้อเหมือนกันนะ Michelin Pilot Sport 4 แล้วก็ตัวเบรกเนี่ยอันนี้เป็น standard คือยังไม่ได้ปรับแต่งเบรกนะครับเป็นในส่วนของดรัมเบรก ช่วงล่างคนเนี้ยผมแอบเห็นว่าเขามีการใส่ sub tank ของ Fox มาด้วย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคุณดูดิ เนี่ยคุณผู้ชม มีตัว Fox ด้วย เอาเรื่องนะ จริงๆใส่โช้ค Fox โหลดด้วยนะ แล้วก็สติกเกอร์นี้ BT 50 นะครับในส่วนของฝาท้ายคุณผู้ชมมันเนี่ยคือด้านหลังเอาจริงๆแล้ว BT 50 เนี่ยคือยังมีกลิ่นอายความเป็น D-Max อยู่เยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้ายนะที่เป็นแบบ 3 ชั้นแบบนี้ตรงนี้มีริ้วนะมีการเล่นขอบมีการเล่นเหลี่ยมสัน มือจับตรงนี้ยังเป็นสีดำด้านอยู่นะครับโลโก้ขนาดใหญ่ BT 50 แล้วก็สติกเกอร์ Fox เนาะในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวพลาสติกสีดำด้านกับสีตัวถังของรถนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณเปิด ฝาท้ายอันนี้ยังไม่ได้มีตัวระบบผ่อนแรงมาให้นะ เปิดขึ้นมาจะประมาณนี้นะครับการเก็บสัมภาระต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อไปเพื่อ บรรทุกสัมภาระหรือว่าขนย้ายของต่างๆเนี่ยรุ่นนี้นะดีเด่นแน่นอนเพราะว่า ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยเขายาวนะครับยังเป็นตัวถังแบบนี้ นี่ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อภายในเนี่ยบอกเลยโคตรหล่อ นะครับภายในเนี่ยคือมีการเปลี่ยนนะเบาะเป็นของ Recaro นะซึ่งอย่างที่บอกว่าย้ำนิดนึงเป็นการแต่งโชว์นะไม่ใช่ว่าเขาแต่งและขาย อันนี้คือเป็นแนวทางนะครับความเป็น Mazda BT 50 นะครับรุ่น 1.9C นะรุ่นนี้ก็อาจจะแบบอาจจะมีบางอย่างที่แบบอาจจะดูโล้นไปเพราะว่าอย่างที่บอกราคาเขา 679,000 บาท เปิดประตูขึ้นมาคุณผู้ชม ด้านบนจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็เป็นริ้วเป็นดีไซน์เป็นสามมิติแบบนี้มือจับจะเป็นสีออกแนวเทาๆหน่อยนี่เป็นพลาสติกนะตรงนี้เป็นลวดลายแบบซาตินโครมกระจกลงไฟฟ้าแต่ออโต้แค่คนขับนะครับแล้วก็ที่เซ็ตกระจกมองข้างไฟฟ้าต่างๆครบครันเป็น glossy black ที่เท้าแขนล่ะเป็นหนังสังเคราะห์ นะแล้วก็มี ที่วางเหรียญวางอะไรต่างๆนะที่วางขวดขนาดใหญ่แล้วก็อันนี้คือไฮไลท์รุ่นนี้ ตัวเบาะ Recaro นะสายซิ่งเข้าใจกันดี อันนี้คือโคตร racing เลยนะครับ คือเป็นชุดแต่งนะที่เขาแต่งมาโชว์ภายในงานครั้งนี้นะครับ ตัวเบาะ Recaro เนี่ย นะฮะก็เพิ่มเติมให้รถยนต์เนี่ยดู racing มากขึ้นนะตัวรางเห็นปะ Recaro นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกราคาสูงแล้วก็เท่มากๆนะคือคุณมองจากด้านหลังเนี่ย คุณจะเห็นเป็นตัวโลโก้ Recaro อันนี้คือถ้าเป็นสายรถซิ่งเขารู้กันดีนะฮะว่ามันเท่เวลามองจากข้างนอก ซึ่งถ้าเป็นรถแต่งแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ติดพวกฟิล์มดำนะจะค่อนข้างแบบโปร่งๆหน่อยนึงไว้โชว์เบาะโชว์อะไรนะครับ อันนี้เขาเลือกเป็นสเปคนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อไปคุณอาจจะไปแต่งเป็นเบาะสเปคอื่นก็ได้นะครับ แต่นี่คือเขาแต่งโชว์ ในส่วนด้านหลังอาจจะนั่งได้แต่ลำบากนิดนึง เพราะว่าเขาไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อให้นั่งอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็พอนั่งได้นะ ส่วนกระจกด้านหลังเนี่ยเปิดเช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวแดชบอร์ดนะครับรุ่นนี้ตัว 679 เนี่ยด้านบนจะเป็นหนังสังเคราะห์เดิน stitching จริงนะครับแล้วก็จริง ๆ แล้วคือ pattern เดียวกันกับตัว D-Max ทั้งหมดเลย แต่แค่มีการปรับเล็ก ๆ น้อยๆแม้แต่พวงมาลัยเนี่ยก็คือ D-Max นะฮะแต่แค่ตรงเนี้ยเปลี่ยนโลโก้เป็น Mazda นะครับเราขึ้นไปนั่งให้ดู นะจริง ๆ เบาะนี้ก็มันบีบสรีระแหละแต่แค่แบบว่ามันอาจจะ นั่งอาจจะไม่ได้สบายเหมือนเบาะ standard ทั่วไปแต่มันหล่อ นี่คุณผู้ชม รุ่นนี้ 679 นะครับ ภายในอาจจะแบบไม่ได้เยอะอะไรมากมายนัก แต่ก็มีเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยเป็นไฟฉุกเฉินนะเดิน stitching จริงนะ ส่วนข้างบนเนี่ยเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ กระจกมองหลังตัดแสง เป็นอัตโนมือนะฮะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่างต่างๆนะครับไฟนี้ไม่เกี่ยวนะไฟนี้ที่งานเขาติดไว้โชว์ กล่องเก็บแว่นนะครับที่บังแดดนะฮะมีตัวกระจกมาให้ คนขับก็มีคนขับไม่มีกระจกใช่ไหมแล้วก็แดชบอร์ดตรงเนี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนจากตัว D-Max นิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วเล็กๆ น้อยๆแต่pattern เดียวกันนะเปิดขึ้นมาเป็น cooling box นี่เป็นที่วางของต่างๆ แล้วก็เป็นพลาสติกขึ้นรูป ส่วนริ้วตรงเนี้ยเป็น satin chrome เป็นแบบพลาสติกทำลวดลายแบบเงินๆนะครับซึ่งเกะด้านหน้าจะเป็นพลาสติกขึ้นรูป ไม่ได้มีsoft close นะ ลงปั้งแบบนี้เลยนะรุ่นนี้ตัวจอกลางยังไม่มีมาให้ยังเป็นวิทยุแบบนี้อยู่นะครับก็สามารถใส่ CD ได้นะแล้วก็เมนูเรดิโอต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ อันนี้จอ memory พวก วิทยุ ช่อง USB AUX มีนะครับถัดลงมาระบบปรับอากาศเป็นมือหมุนแบบนี้ นะก็สามารถปรับได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแรงลมแอร์นะครับความเย็น AC ต่างๆ อันนี้คือระบบหมุนเวียนระบบไหลเวียนอากาศนะครับ passenger airbag แล้วก็ตรงนี้ตัว power outlet รุ่นนี้คุณผู้ชมจะเป็นเกียร์ manual นะเป็นตัวเกียร์ manual 6 speed นี่คันเกียร์คันอะไรต่างๆ แบบนี้เลย โอเคอยู่นะ กรอบก็จะเป็นตัว glossy แล้วก็ขอบตรงเนี้ยมีการบุตัวหนังนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์มาด้วย เบรกมือไฮดรอลิกแบบนี้ ที่เท้าแขนเป็นพลาสติกขึ้นรูป เปิดขึ้นมาเป็น box เก็บของ แล้วก็ตัวชุดมาตรวัดนะอาจจะแบบดูโล้นๆหน่อยนึง แต่แค่แบบว่าเออมันก็เพียงพอต่อการใช้งาน เพราะจริงๆแล้วรถสไตล์เนี่ยคือไม่ต้องเยอะไม่ใช่จอดิจิตอลอะไรขนาดไหนหรอกนะครับ ก็เป็นเข็มด้านซ้ายวัดรอบด้านขวาความเร็ว นะพวงมาลัยก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้แล้วก็ด้านข้าง นี่เอกลักษณ์ของเขาชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยสามารถนะครับปรับ องศาได้นะการเชิดต่างๆ แล้วก็ box เก็บของเก๊ะเก็บของต่างๆนะครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังกันต่อ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ จริงๆคือเครื่องดีเซล 1.9 นะครับ 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรนั่นแหละ เป็นตัวเดียวกันกับ D-Max นะครับ ซึ่งความน่าสนใจคืออึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อครับผม ทีนี้คุณผู้ชมก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับ Mazda BT 50 ตัวถัดขึ้นมาจากตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาค่าตัว standard จริงๆเนี่ย 679,000 บาท แต่คันนี้เนี่ยหลังจากดูล้อ หลังจากดูช่วงล่าง หลังจากดูเบาะเนี่ยน่าจะตกแต่งหลักแสนหลายแสนอยู่นะครับ คือถ้าเกิดเบาะกับช่วงล่างกับล้อเนี่ยสองสามแสนมีนะอันนี้ก็เป็นแนวทางการตกแต่งนะสำหรับ Mazda BT 50 นะครับที่ทาง Mazda ประเทศไทยตกแต่งให้ดูนะครับคันจริงเนี่ยมาโชว์ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 ครั้งนี้ด้วย มาชมกันได้ มาดูเป็นแนวทางในการตกแต่งนะครับ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจไม่มากก็น้อย detail อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่อันเนี้ยพามาดูว่าตกแต่งเขาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ น่าจะเจอกันทีหน่อยช่วงนี้เพราะว่าภายในงานมีรถถ่ายเยอะมากนะครับ ก็ไปเจอกันคลิปหน้า จะเป็นรถยนต์รุ่นอะไรฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามรอไว้ได้เลย วันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ